โย่ทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่เดอะตรีทัชสาขานนทบุรี วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับคุณสมบัติของกระเบื้องลายโบราณเดอะตรีทัชนะครับ ว่าแต่ละตัวมันต่างกันยังไง เราก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ กระเบื้องเนื้อซีเมนต์มาตรฐาน กระเบื้องซีเมนต์มาตรฐานนะครับ เนื่องจากวัสดุทำจากซีเมนต์นะครับ และลงสีฝุ่น จึงมีการดูดซึมน้ำแนะนำเลยนะครับว่าควรมีการเคลือบหลังจากการปู ในเรื่องของสีสันนะครับ จะเป็นแนวคลาสสิก และเมื่อใช้ไประยะหนึ่งนะครับ สีก็จะสดขึ้น ความหนาของกระเบื้องนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเหมาะกับการปูภายในนะครับ มากันที่อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นกระเบื้องเนื้อซีเมนต์พรีเมียมครับ กระเบื้องเนื้อซีเมนต์พรีเมียมนะครับ มีสีที่สดใสกว่าเนื้อซีเมนต์มาตรฐานนะครับ มีความคงทนกว่าเนื้อซีเมนต์มาตรฐาน มีการดูดซึมน้ำต่ำกว่า เพราะว่าเนื้อซีเมนต์พรีเมียมนะครับ จะมีการเคลือบน้ำยาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีผิวที่เรียบเนียน มีความหนาที่ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ ความหนาก็จะเท่ากับตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกระเบื้องเนื้อแกรนิโต้นะครับ กระเบื้องเนื้อแกรนิโต้เนี่ยครับลวดลายจะมีความสดนะครับ สีดูเข้ม ดูแลรักษาง่ายครับ การดูดซึมน้ำต่ำมาก มีความแข็งแกร่งทนทานสูงครับ และทนกรดทนด่าง เนื่องจากแผ่นแกรนิโต้ที่นำมาผลิตถูกเคลือบลายบนผิว และยังสามารถเปลี่ยนสีได้ออกแบบลวดลายได้ สามารถทำได้ทั้งผิวกึ่งมันและกึ่งด้าน สำหรับใครที่สนใจกระเบื้องลายโบราณนะครับ ติดต่อมาได้ที่เดอะตรีทัชเลยนะครับ หรือว่าจะแวะชมที่สาขาก็ได้ครับ เรามีสองสาขาก็คือสาขาเสรีไทยและสาขานนทบุรีครับ